วันนี้ในระหว่างที่รอลูกสอบไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนดีค่ะ ก็เลยโทรหาเพื่อนสนิทคนนึง แล้วก็นัดเจอกันที่คาเฟ่ที่นี่ค่ะ Beyond Cafe สาขาหลังอาชีวะอุดรธานีค่ะ พอมาถึงหน้าร้านก็เลยโทรหาเพื่อน เพื่อนบอกว่าฉันมาถึงแล้วนั่งรออยู่ข้างในเข้ามาเลย ดิฉันก็เลยเดินเข้าไปข้างในค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ ตอนที่ไปถึงในร้านคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเวลา 3 โมงเช้า ร้านเขาก็มีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor นะคะ แต่ว่าวันนี้ตอนนี้ร้อนมากค่ะ นั่งข้างนอกไม่ไหว แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวตอนกลางคืน บรรยากาศร้านนี้จะดีมากๆเลยค่ะ เหมาะในการนั่งข้างนอก เพื่อนเห็นเรามองไปข้างนอกบ่อยๆ ก็เลยถามว่าเราอยากนั่งข้างนอกเหรอ มันก็ช่างคิดได้เนาะ ร้อนจะตายใครจะไปอยากนั่ง วันนี้โทรชวนเพื่อนออกมาไม่ได้จะเลี้ยงเขานะคะ จะให้เพื่อนเลี้ยง เพื่อนก็เลยบอกว่าอยากกินอะไรก็สั่ง ก็เลยเปิดมองไปมองมา แต่ว่าดิฉันทานข้าวเช้ามาแล้วค่ะ จะมานั่งฆ่าเวลารอลูกเฉยๆ เปิดดูเมนูอาหารสักพักหนึ่งคิดว่าคงจะทานไม่ไหว เพราะว่าอิ่มมาในระดับหนึ่งแล้ว ดูเมนูอาหารก็มีแต่รายการอาหารหนักๆ ก็เลยคิดว่าจะสั่งแค่เครื่องดื่มก็พอค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Beyond Cafe ค่ะ สาขาอาชีวะ นัดมากินอะไรฆ่าเวลากับเพื่อน เพื่อนทำงานอยู่แถวๆที่ดินอุดรพอดีค่ะ วันนี้ให้เพื่อนเลี้ยงค่ะ วันนี้จะเป็นคนกินอย่างเดียว เพื่อนเลิฟเพื่อนสนิท
นี่ค่ะเมนูที่สั่งได้แล้วของดิฉันสตรอเบอรี่สมูทตี้ค่ะ แล้วก็ของเพื่อนชาเขียว ตามด้วยเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ ตอนแรกเพื่อนสั่งเค้กส้ม แต่ว่าน้องพนักงานมาบอกว่าเค้กส้มหมดค่ะ เพื่อนสั่งเค้กส้มให้เพราะคิดว่าเราอาจจะง่วงก็เลยจะสั่งมาให้กินแก้ง่วง ทีนี้มันหมดเพื่อนก็เลยไปเปลี่ยนเป็นเค้กสตรอเบอรี่ เพื่อนก็คงจะเห็นว่าเราชอบสตรอเบอรี่อะเนาะ นั่งไปนั่งมาสักพักนึง ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ แบบนี้ค่อยดูมีสีสันขึ้นมาหน่อยนึง ตอนแรกเข้ามากับเพื่อนยังไม่ค่อยมีคนค่ะ มีลูกค้าแค่โต๊ะสองโต๊ะเอง จริงๆ ร้านเขาเพิ่งเปิดนั่นแหละค่ะ ตัวเองมาเช้าคนก็เลยยังไม่ค่อยมีค่ะ นั่งกินไปคุยกันไปค่ะ ขนาดเจอกันบ่อยอยู่นะคะ ยังมีเรื่องเม้าท์มอยกันตั้งเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหลัง เรื่องเก่าๆ แล้วก็เรื่องใหม่ๆด้วย และนี่ค่ะ เพื่อนสนิทของดิฉันเอง